แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า ตำรวจขณะนี้ เดือดร้อนกันทั่วทุกหย่อมย่า มีการวิ่งขอเคลียร์วิ่งขอเจรจา ผมอยากจะบอกนะครับว่า ไม่มีใครรับเคลียร์หรอกครับ ไม่มีใครรับเงินแน่นอนไม่มีใครรับเคลียร์แน่นอนเพราะว่าทุกอย่างเป็นไปตามกรรมนะ ผมบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า ขณะนี้เนี่ย กล้องวงจรปิดนะครับ กรมสอบสวนพิเศษเนี่ย จะมีการส่งไปยังหลายหน่วยงานให้มีการพิสูจน์ว่า ตกลงในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง ก็ดีในเวลา ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในเวลา ยี่สิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง ก็ดีนะ ตกลงมีคนบนเรือกี่คนกันแน่ แต่ของเราเนี่ยพิสูจน์ได้คือห้าคน ทั้งไปและกลับนะครับไม่มีน้องแตงโมตั้งแต่ก่อน ยี่สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาที และภาพในเวลา ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหก ก็จะมีการส่งไปยังต่างประเทศส่งไปยังหน่วยงานต่างๆ นะครับว่าเป็นภาพตัดต่อหรือไม่ นะครับภาพกระติกกับน้องแตงโมนะมีการตัดต่อหรือไม่นะครับ ขณะนี้นะครับกรมสอบสวนพิเศษเนี่ย จะมีการส่งหลักฐานต่างๆที่เราได้มีการส่งมอบไปให้ไปแล้วเนี่ยนะครับ นำไปพิสูจน์ยังต่างประเทศด้วยแล้วก็ไปยังหน่วยงานต่างๆของรัฐที่มีความเชี่ยวชาญด้านนี้ให้รับรองว่าภาพดังกล่าวมีการตัดต่อ จริงหรือไม่ แล้วก็ คนบนเรือมีห้าคนหรือหกคนกันแน่ นะครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า รอดยาก นะ รอดยากนะครับ ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนว่า ในก๊อฟ ลูกของสวคนดังนะ มีเรือทั้งหมดเนี่ยหลายลำ นะมีเรือทั้งหมดหลายลำนะ เพราะว่าภรรยาของนายก๊อฟเนี่ย ขายเรือครับ ทำกิจการขายเรือ ทำกิจการให้เช่าเรือนะครับ โดยเฉพาะกิจการในการจัดปาร์ตี้ นะครับกับจัดปาร์ตี้บนเรือนี้ ทำเป็นประจำนะครับทุกเดือนนะครับนะ เรียนจะบอกทุกคนนะครับว่าเป็นประจำทุกเดือน ในอู๊ดนะครับนะที่บอกว่าเป็น ผู้รับมอบอำนาจจากบริษัทกามินนะ บุคคลนี้ นะครับอดีตเป็นลูกน้องของนักการเมือง ชื่อดังที่เสียชีวิตไปแล้วในจังหวัดสมุทรปราการ เนาะมีหน้าที่เก็บเรือให้กับนักการเมืองที่เสียชีวิตไปแล้วที่จังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็ ทำธุรทำว่าทำธุรกิจร่วมกับ นายก๊อฟลูกชายของสวคนดัง ในการที่ มีอู่เก็บเรือที่พัทยาจังหวัดชลบุรี นะครับนะ และนายอู๊ดคนนี้นะครับ เป็นบุคคลที่ไปเปลี่ยนใบพัดเรือ นะครับไปเปลี่ยนใบพัดเรือและทำให้ใบพัดเรือเนี่ยจมน้ำในวันที่สามมีนาคมในวันที่สองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับนะ นายอู๊ดคนนี้นะครับนอกจากเป็น นะฮะเป็นลูกน้องของอดีตนักการเมืองจังหวัดสมุทรปราการแล้ว ยังเป็นหุ้นส่วน กับบริษัทที่ขายน้ำยา ล้างเรือด้วยนะครับพี่น้องประชาชนนะ นะครับ นายอู๊ดคนนี้ยังเป็น หุ้นส่วนของบริษัทที่ขายน้ำยาล้างเรือด้วยนะครับ ในประเทศไทยนะ เรือลำที่เกิดเหตุ คนที่สามารถขับได้ในความเร็วที่สามสิบหกนอต ในประเทศไทย ที่มีคนขับเรือลำที่น้องแตงโมเสียชีวิต มีเพียงสองคนนะครับ นะในประเทศไทยมีเพียงสองคนที่ขับเรือในความเร็วสามสิบหกนอตนะครับนะไปรับใครบางคนที่โรงแรมต่างๆไปรับใครต่างๆเหล่านี้นะครับ มีสองคนในประเทศไทยนะครับเราทราบชื่อหมดแล้วนะครับว่าเป็นใครบ้าง เราทราบแล้วว่าวันที่เกิดเหตุทำอะไรกันบ้าง เราทราบแล้วว่ามันทำอะไรที่วัดค้างคาว เราทราบหมดทุกอย่างนะครับนะ รอเวลาอย่างเดียวนะครับอีกไม่นานนะอีกไม่นานเกินรอนะครับ ผมยืนยันนะครับว่าคดีน้องแตงโม นะครับ ผมเชื่อว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับ จะคลี่คลายคดีนี้ได้สำเร็จ แล้วก็ จะทำให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรม ผมจะทำให้คนบนเรือนะ มีความทุกข์ตลอดชีวิตนะครับมีความทุกข์ตลอดชีวิต ผมจะจะบอกพี่น้องประชาชนนะครับว่า มีใครบางคนนะครับ ติดการพนันบาคาร่าอย่างหนัก นะติดติดการพนันบาคาร่าอย่างหนัก โดยการเล่นเว็บพนันนะ ในกลุ่มของนะครับในกลุ่มของอ้ำแยมนะ อ้ำแยมเนี่ยก็จะเป็นเขาเป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ถูกกองปราบปรามจับกุมแล้วก็ศาลได้มีคำพิพากษาจำคุกภรรยาของนายอ้ำห้าปีจำคุกนายอ้ำยี่สิบปีไปดูได้เลยครับว่ารูปของอ้ำแยมนะจะมีนะครับกลุ่มของนายปอนะเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็มีคนบางคนนะครับติดการพนันนะครับผมไม่ยืนยันนะครับเป็นใครนะครับนะเอาว่าเป็นเป็นเป็นไม่ยืนยันว่าเป็นใครในการติดการพนันบาคาร่าแล้วก็เสียเงินไปจำนวนมากนะครับจำนวนมากนะจำนวนมากแล้วกันนะแล้วก็ เป็นคนที่ขายยาให้กับเพื่อนด้วย นะเป็นคนที่ขายยาให้กับเพื่อนด้วย จากนักเสพยา มาตั้งแต่อายุสิบหกปีนะจนกระทั่งพัฒนามาเป็นคนขายยา นะคนขายยาซึ่ง เดี๋ยวเราจะนำพยานนะครับที่เป็นคนที่ นะยืนยันได้ว่ามีคนขายยาให้กับ นะครับคนที่เป็นเพื่อนในกลุ่มของนักเที่ยวนะครับที่มีการ นะ อยู่ในกลุ่มของกระบวนการเหล่านี้ มีการขายยาเสพติดให้กับ เพื่อนฝูงด้วยนะส่วนจะเป็น เป็นน้ำแข็ง หรือจะเป็น นะครับ เป็นยาที่ คนเขาไม่กินกันนะหรือจะเป็นอย่างอื่น ก็ลองติดตามได้นะครับความคืบหน้ามันจะมีเป็นระยะระยะนะครับนะ ผมจะจะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะครับที่ใครบางคนที่ติดยาอายุตั้งแต่สิบหกปีเป็นต้นมามีการถูกจับยาเสพติดนะครับก็มีคุณอาท่านหนึ่งนะคุณอาท่านหนึ่งก็โทรไปบอกตำรวจให้ปล่อยนะครับนะแล้วก็คุณอาท่านเนี้ยก็มีความสนิทสนมกับคุณแม่ของบุคคลคนหนึ่งนะที่ติดยาเสพติดนะครับเรามีภาพถ่ายนะครับที่คุณอานะครับไป นั่งทานข้าวกับคุณแม่ของของใครบางคนเนาะที่ติดยาเสพติดตั้งแต่อายุสิบหกปีสมองส่วนหน้ามันใช้ไม่ได้แล้วนะครับและทุกเรื่องเนี่ยนะครับคุณอาท่านนี้จะเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้กับนะครับคนคนนี้มาโดยตลอดเวลาทำให้คนคนนี้นับถือคุณอามากนะครับนะและคุณอาเนี่ยนะครับผมไม่อยากเอาหลักฐานไปเผยแพร่เพราะว่า นะก็อยากจะบอกคุณอาว่า เลิกสักทีเถอะนะสิ่งที่คุณอาเนี่ยเอาข้อมูลมาจากกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเอามาจากตำรวจภาคหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะบอกให้คุณอารู้นะครับว่า คนที่ดูกล้องวงจรปิดเนี่ยนะครับเขามาเรียนรู้จากพวกผมครับเขาชื่อ นะเขาชื่อพี่แกะครับนะคนที่ดูกล้องวงจรปิด ให้กับคดีน้องแตงโมให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย ชื่อคุณแกะนะครับนะคุณแกะเนี่ยเป็นตำรวจจราจรอยู่ที่นครบาลไปกูดูกล้องวงจรปิดให้กับกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะ ถ้าไม่เชื่อ ให้ไปถาม นายพลตำรวจที่ในกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่เป็นพี่เป็นน้องกับผมเนี่ยว่าจริงหรือไม่ว่านายแกะเนี่ยนะเป็นคนดูกล้องวงจรปิดแล้วก็มาเรียนรู้จากมนตรีนะซึ่งถูก ยัดข้อหาสองคดีด้วยกันนะ ผลเรามีไลน์ของคุณแกะเนี่ยนะครับกับมนตรีมีการพูดคุยกันเรื่องของการดูกล้องวงจรปิดลำน้ำเจ้าพระยาก็คือลำที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับแล้วก็นับได้ ห้าคน คุณแกะเนี่ยนะครับยืนยันเหมือนกันแต่คุณแกะเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยเป็นแค่ตำรวจจราจรของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ไม่สามารถที่จะไป ขัดขวางนายพลตำรวจที่อยู่ กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งได้ในขณะนั้น จึงเป็นที่มาของการแถลงข่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่ามีคนบนเรืออยู่ หก คนในเวลา ยี่สิบสองจุดสามสอง พี่น้องประชาชนครับ ตลอดเวลาที่ผ่านมามากกว่า ห้า ปี ผมได้มีการเก็บรวบรวมนะครับ การรับส่วยของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ตั้งแต่สมัยพลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับมาจนถึงพลตำรวจโทนะครับ พี่เจี๊ยบนะครับวรวัฒน์วัฒนครบัญชาจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้นะครับเราได้มีการเก็บไฟล์วิดีโอภาพและเสียงมีการเก็บหลักฐานต่างๆแล้วก็มีการรวบรวมบัญชีม้าต่างๆของหน้าเสือของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้การไม่ว่าจะเป็นระดับผู้การไม่ว่าจะเป็นระดับผู้กำกับหรือระดับนะครับ ใครต่อใครนะครับในกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับว่ามีการเก็บนะครับเว็บพนันออนไลน์อย่างไรมีการเก็บ user เท่าไหร่มีการเก็บ payment gateway เท่าไหร่มีการเก็บเงินกู้ออนไลน์เท่าไหร่แล้วก็มีการเก็บพวกสถานบันเทิงหรือนะครับเกี่ยวกับออนไลน์เท่าไหร่นะครับอันนี้เราได้มีการเก็บรวบรวมหลักฐานไว้แล้วนะครับเป็นระยะเวลาไม่ต่ำกว่าห้าปีนะครับผมก็ต้องเรียนนะครับว่า สิ่งที่เราทำเอาไว้เนี่ยนะครับเก็บเอาไว้ป้องกันตัวนะเก็บเอาไว้ป้องกันตัวเพราะว่าหน่วยงานของตำรวจเนี่ยคบไม่ได้นะครับต้องบอกเลยว่าคบไม่ได้นะครับเพราะว่าโอกาสที่จะหักหลังเราอยู่ตลอดเวลาทั้งๆที่เราเนี่ยเป็นสายลับของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์มาหลายปีนะครับนะแล้วผมก็เป็นสายลับของปปงก็เป็นมาหลายปีนะแล้วก็ทำงานร่วมกับตำรวจเนี่ยหลายภาคส่วนแต่ผลประโยชน์นะครับทำให้ตำรวจเนี่ยนะครับกล้าหักหลังนะครับผมมาโดยตลอดแล้วก็ไม่ได้จริงใจในการที่จะมีการแก้ปัญหาร่วมกันในการที่จะมีการปราบปรามมิจฉาชีพอย่างจริงจังนะครับทุกอย่างคือเอาแต่ผลประโยชน์เป็นตัวตั้งแล้วก็นะครับกล้าหักหลังพวกเราที่เป็นนักรบลูนินนะครับในการทำงานเพื่อชาติบ้านเมืองทำงานเพื่อสังคมดังนั้นเนี่ยนะครับผมยืนยันนะครับว่าต่อให้เป็นใครก็ตามนะครับนะครับต้องยืนยันนะครับว่าเราไม่มีการละเว้นนะครับต่อให้เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะครับถ้าท่านนะครับประพฤติตนไม่ถูกต้องตามกฎหมายผมมีหน้าที่ในการร้องให้ตรวจสอบส่วนถ้าคุณคิดว่าผมร้องแล้วไม่ ไม่จริงนะครับคุณก็สามารถฟ้องร้องผมได้ที่ศาลอาญาหรือศาลไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับเราพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมทุกคดีที่ผ่านมานะครับดังนั้นผมไม่เคยวอรี่เรื่องของการเปิดเผยการทุจริตของกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ถึงสองคดีแล้วคดีแรกเป็นการปล่อยยัดทรัพย์สินของนาย คนจีนนะครับชื่อหลี่เหยียนนะครับที่มีการอายัดทรัพย์สินได้ประมาณเจ็ดร้อยล้าน